อ่าสวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับมาเดี๋ยวมาดูเครื่องยันม่านะครับ ตัวนี้ อ่าเป็นเครื่องร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแท้นะครับ <coughs> ก็ จะมาใส่แคมนะครับ ใส่แคม แล้วก็ ลูกปูลูกปืนน่าจะเปลี่ยนใหม่ถ้าไม่ดีนะครับเขาว่าอย่างนั้นนะครับ อ่า แล้วก็ชุดไล่ข้างมีหมดแล้วนะครับ อ่า ลูก เบี้ยวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องไปเดินเพิ่มนะครับ เขาบอกให้ใส่ลูกร้อยใช่ไหม อ่าใส่ลูกร้อยมิล เอ็น แอล อาร์ นะครับ แล้วก็ก้านนะครับสำคัญเลยเปลี่ยนไปเลยนะครับนะครับ อันตรายนะครับ ถ้าเกิดระเบิดขึ้นมาเนี่ยไม่คุ้มนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะแกะ <coughs> ฝาสูบนะครับรื้อทั้งตัวเลยนะครับเดี๋ยวดูลูกปืนนี่ว่าดีไหมนะครับ ถ้าไม่ดีก็ เดี๋ยวโละเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มประกอบแล้วนะครับ อันนี้ลูกปืนเปลี่ยนหมดยัง อ่ะลูกปืนใหม่แล้วนะครับ นี่นะครับ ปืนใหม่ทั้งหมดนะครับนี่ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ บอกลูกแหวนนะครับ ใช้ เอ็น แอล อาร์ นะครับนี่นะครับ อ่ะแล้วก็ ลูกสูบกำลังจะหลบวาล์วนะครับนั่นลูกร้อยมิลนะครับ นี่นะครับ อ่ะเปลี่ยนซีลเลยเนาะ ดึงดึงออกไหมค่อยๆกระเตาะออกมา อันนี้ควักหลุมลูกร้อยนะครับ ก็หลุมได้ใช้หลุมเดิมนะครับ ก็หลบวาล์ววาล์วเดิมเฮ้ยแต่วาล์วเสียเปลี่ยนไปเลยดีกว่าเพื่อความชัวร์ จะขาดไม่แค่นั้นอีก หายไปสามวันสี่วันวาล์วขาดบาปแล้ว อ่ะโอเคครับผม นะนะครับ อันนี้จะเป็นวาล์วเดิมนะครับวาล์วมันจมอย่างนี้อยู่แล้ว รุ่นพวกเนี้ย ก็ อันนี้อันนี้วาล์วเดิมวาล์วลูกวาล์วโตวะ
เดิมเนาะ
วาล์วเดิมไง
ร้อยห้าสิบ
เออ ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่ไปเลยนะครับ เพราะว่าถามว่าเปลี่ยนเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าการมันขาดนะครับ เพราะว่ามันเคยเจอเหตุการณ์นี้มาแล้วนะครับ การจะเปลี่ยนใหม่นะ
เปลี่ยนแล้ว
อ่าโอเค อ่ะเนี่ยหามาร้อยห้าสิบเลยไม่ใช่ร้อยสิบนะแกนแปดมิล อ่ะโอเคนะครับจะเปลี่ยนไปเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ อ่ะนะครับ ก็วาล์วนะครับ ให้ดูเลยนะครับนี่ ร้อยห้าสิบ ดี ไอ นะครับร้อยห้าสิบ ไอ ดี เอ้ยมันโคราชนี่เนี่ย
อืม
อ่าอันนี้เปลี่ยนวาล์วให้ใหม่นะครับ เพราะว่า วาล์วเดิมนี่ไม่อุ่นใจนะครับ รถพวกนี้มันมันร้อนนะครับ มันร้อนกว่าเดิมนะครับ มันจะทำให้วาล์วขาดได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับตายไหม มึงขัดขี้เขม่าก็ออกมาเนอะเออ
เดี๋ยวบดวาล์วใหม่
อ่ะโอเคนะครับผมสปริงวาล์วได้ป่ะน่ะ
เปลี่ยนเนี่ยว่า
ใส่สปริงใหญ่ไหมเหรอ
เออ
อ้าวโอเค อืม เงาเนื้อเนียนเกินนะทาง อ่านะครับตัวนี้ครับตัวนี้จัดเบอร์สองไม่ให้นะครับ อ่าเป็นแคมเบอร์สอง เฮ้ยไม่ใช่เบอร์สองไอ้โน้ตหนึ่งบวกแม่มึงก็ไม่ฮะเลย
ไม่
โอ้โห
เองเอง
สองงาน เฮ้ยช่างอย่าลืม ถอดขาก็ไม่น่าตัดอันนี้เลยเด้อโอ้ตัดแล้วดีกว่า ใครตัดเนี่ย สนบตัดมั้งเนี่ย เนี่ยรอยเขาตัดมาหน่อยนะตัดอีกตัดเพิ่มอีก แล้วก็ฝาสูบ <coughs> อ่าอ่าเฮ้ย เดี๋ยวจะขยายเบ้าตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะใส่สปริงใหญ่นะครับอันนี้หลอดวาล์วต้องต้องกดลงนะครับถ้าไม่กดนี่คือมันจะนั่งเลยนะครับ อันนี้ก็จะเจาะประมาณยี่สิบแปดมิลนะครับ อ่าเจาะให้ลุกเท่าเดิมเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสปริงวาล์วเป็นขดใหญ่แล้วก็เปลี่ยนรีเทนเนอร์เนาะเป็นของคูบูต้านะครับเพราะว่าของยันมามันเล็กนะครับมันจะลอดรูนะครับเดี๋ยวถ้าเปลี่ยนของคูบูต้ามันจะหนากว่านะครับ อ่ะโอเคนะครับขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม แต่วาล์วเปลี่ยนเนาะบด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 ไปยัง
หมดแล้วเปลี่ยนแล้ว
ลองเอาเมื่อกี้เรากดหลอดวาล์วลงไปลองเอาวาล์วแหย่ดูก่อนนะบางทีอาจจะฝืดฝืดแล้ว reamer reamer ใหม่ ถ้าไม่ฝืดก็ไม่เป็นไร อ่ะโอเคนะครับผม
ไม่
อ่านะครับตอนนี้ก็เป็นไงตัดเรียบร้อยนะครับนี่
ไม่ตุ่มครับ
ตุ่มเดิมของเขาว่าแหละนะครับแล้วก็เบี้ยวนะครับ ก็ <coughs> เดี๋ยวจะเริ่มปิดฝาสูบไปเนาะเพราะว่าวาล์วอะไรเสร็จหมดแล้วใช่ไหม อ่ะโอเคนะครับ นี่นะครับ เจาะเรียบร้อยนะครับแล้วก็วาล์วใหม่นะครับ อ่ะโอเคนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะลองติดให้ดูนะครับ อ่าได้ฟังเสียงดูก่อนนะครับอันนี้ลูกร้อยนะครับร้อยมิลนะครับ อ่าแคมหลบวาล์วเบอร์หนึ่งบวกนะครับ แต่วาล์วเดิม เปลี่ยนแต่ตัววาล์วให้ใหม่นะครับอ่า ลองได้ช่าง ตัวนี้ตัวตัวตัวนี้ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะแคมอะ ถ้าช่าง รู้สึกว่าจะเงียบกว่าเออปกติมันจะต้องแก๊กแรงนะ อ่า
เบาอันเนี้ยเบา
คันนี้เบาหน่อยนะครับ อาช่างภูมิลองไปจับผ้าดิ ไปแหละ ขึ้นหน่อย กดกดจนกว่าเครื่องจะโหลดอะโหลดแล้วก็ผ่อนเลย อีก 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 ขึ้นเลย กดอีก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 ขึ้นเลยเลย กดอีกกดอีก อีกอีก อีก อีก เออตรงเนี้ย กดกดแบบฟังให้เครื่องมันเริ่มโหลดค่อยผ่อน อ่าอันนี้มันยังไม่ขึ้นยังไม่ทันจะเร่งเลยเครื่องอ่ะ เอาเอาใหม่ดิ โอเค พอ ก็ ถือว่าไม่เคกเยอะนะครับเสียงระดับนี้นะครับ อ่ะ พอแล้วพอแล้ว อ่ะเสียงก็ดูดันดีใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่เขาไปลองใช้งานดูนะครับว่า อ่าพวกกำลังนะครับกับรอบนะครับอ่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้หนึ่งบวกนะพี่แคมบนนี้ <laughs> ช่วยผมจำไปด้วยเผื่อมีอะไรได้ถามได้อ่า อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่อยู่ที่ไหนนะ ไทรงาม อ่าโอเคพอดีเจ้าของมารับเครื่องพอดีนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้ step ไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับอ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ